โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง MadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม IdentityV นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นอะไรแผลงๆหน่อยนึงละกันนะคะ เนื่องจากว่าเพื่อนของเราบอกว่าเขาอยากจะเล่นโจร4ค่ะ ได้เลยเพื่อน ถ้าเธอกล้าขอ ฉันก็กล้าเล่น อีกอย่างนึงนะ มันเป็นแค่ normal match อะแล้วก็ไม่ต้องเล่นซีเรียสอะไรมากมากก็ได้มั้ง หยิบไปเลย โจร4เอา skin เดียวกันด้วยไหมเพื่อน มีไหม skin นี้ ในเมื่อฉันกับคนนี้ก็มีแล้ว อ่ะ นายมีไหม นี่ เอา skin นี้เลย skin เนี่ย โอเค มี3คนละ อีกคนนึงมีไหมคุณหมอ มีไหมคะ มีไหม เนี่ย ดู ไฟฉายกับคนละกระบอก โอเค อย่างน้อยวิธีเดียวที่จะแยกพวกเราออกได้ก็คงจะเป็นเรื่องสัตว์เลี้ยงนะ แต่ฮันแยกไม่ออกหรอก เนาะ คุณหมอมี skin ไหม skin เนี้ย ไม่ใช่คุณหมอสิ มี skin ไหมเพื่อน มีไหม น่าจะไม่มี งั้นเอาอย่างนี้ก็ได้แหละ เนาะ โอเค เกมมันกำลังจะเริ่มแล้วค่ะ งั้นก็ก่อนที่เกมกำลังจะเริ่มแล้วกันนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กองกำลังโจร4คนนี้ด้วยละกันนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังมองหาร้านรับ pre-order ชุดคอสเพลย์ตุ๊กตา สินค้า pre-order จากประเทศจีนนะคะ ก็ร้าน BaiMao Shop ก็ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามเลยค่ะ ไม่ต้องห่วง เอาละเกมเริ่มแล้ว เกิดการแบบอย่างนี้ งั้นเราก็วิ่งไปตรงนี้ก่อนละกันนะ มาดูกันสิ ตามหลังแล้วตรงนี้ใช่ hunter ต้องมา เจอไหมเนี่ย เจอไหม ไม่เนาะ อ๋อใช่ เขาไปกลาง map แล้ว เหมือนเราจะคิดถูกมั้งคะเนี่ยที่เดินเข้ามาตรงจุดเกิด hunt เนี่ย ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปปั่นไฟกันดีกว่า อ่ะ มันขึ้นว่าเห็นเพื่อนร่วมทีม อ๋อ นี่ไง อ้าว สวัสดีเพื่อน นายชุดต่างกัน งั้นเราไปก่อนกันแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องอื่นดีกว่า เดี๋ยวสิ เครื่องข้างหน้า มีเครื่องให้เราปั่นไหม ฮะ เหมือนเห็น ใช่ ชัดเจน เพื่อน ขอโทษนะ แต่ฉันขอแตะเครื่องไว้หน่อย แล้วก็ อุ้ยโยเพื่อนระวัง hunter เป็นคลีแกนนะคะ เอาไงดี ไล่ใครดีเพอ ไล่เราเหรอ ไล่เราเหรอ เอาจริงจัง ข้ามทันไหมเนี่ย โอเค ข้ามทัน คุณเสมียนครับ ผมสาบานได้นะครับว่าผมยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ นั่นน่ะ คนนั้นไฟส่องไฟฉายแล้ว คนนี้ก็มาอีกคนนึง เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆมันมี thief อยู่ตรงนี้3คนเลย เอ้า ไม่นะ มีคนนึงโดนไปแล้ว โขกหัวเต็มๆไปทีนึง ดูท่าคุณเสมียนจะไม่ถูกใจพวกเราอะนะ งั้นเราปั่นไฟข้างๆนี้แล้วกันนะ เผื่ออย่างน้อยเพื่อนร่วมทีมเราเขาต้องการไฟฉายเพิ่ม เราก็จะได้ไปช่วยเขาได้ค่ะ มาปั่นตรงนี้ก่อน จริงๆก็อยากจะไปปั่นตรงนู้นนะ แต่เรากลัวว่าแบบปั่นๆอยู่แล้วเขาจะมาส่องเราอะ คือคีแกนมันน่ากลัวตรงที่ว่าถ้าเขากดส่องเราได้อะ แล้วเขาใช้กดย้อนกลับอะ เครื่องที่เราปั่นอุตส่าห์ปั่นไปอะ มันก็จะเสียไปในระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราออกก่อนแล้วก็ไปวิ่งเล่นอะ อย่างน้อยยังดีนะคะที่ว่ามันก็จะลดไปแค่นิดเดียวอะ อย่างน้อยๆก็เครื่องตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะ เครื่องหนึ่งงั้นเราก็ต้องรีบปั่นอีกเครื่องหนึ่งก่อน และเหมือนจะมีคนปั่นเครื่องเก่าของ Thief คนหนึ่งให้อยู่นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า Thief คนนั้นเป็น Thief คนไหน แต่ที่รู้ก็คือมี Thief คนหนึ่งกำลังจู๊อยู่กับคีแกนค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ มีคนนึงเขาก็ทวงไปได้60วิแล้วค่ะ แม่เสียดายตรงนี้วิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยากเห็นอยู่นะคะว่าเขาจู๊ยังไงอะ อ๋อใช่ เราอยากจะบอกมาเลยนะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเล่นไปอะแล้วเจอคีแกนเป็น hunter นะคะ พอมาเจอจริงๆอะแล้วเจอคนเล่นโหดจริงๆนะ ตอนแรกที่เรามองว่าคีแกนนี่น่าจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อะ ก็สรุปได้ว่ามันก็โหดแหละ เพียงแต่มันต้องเล่นดีๆอะคือถ้าเล่นเก่งปุ๊บยังไงไอตัวนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ เอาสวัสดีเพื่อนไปไหนเหรออ๋อใช่คืนนี้จะเสร็จแล้วนะ งั้นเราก็ขอปั่นขึ้นที่เสร็จก่อนแล้วกันนะแล้วเสียงหัวใจก็อยู่ใกล้ๆรู้นะว่าเขาอยู่ข้างหลังอะเพียงแต่เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่อย่าเข้ามานะผมมีไฟฉาย อย่าเข้ามาข้ามี lightsaber ตีไม่โดนไฟฉายไฟฉายส่องไปส่องไปมันส่องไม่โดนงั้นเพ่นก่อนแล้วกันนะโอ้เอาไงดี หาไหนดีพับไม้ดีไหมยังไม่พับเอาไฟฉายอยู่ตรงนี้ตีกี่คนเอาไม่นะ เธอทำอย่างนี้ได้ไงจงเอ้าเฮ้ยฉันจะกดไฟฉายขาวนะแต่กดไม่ได้อะตรงนี้ก็ส่องไม่ถึง โอ้เซ็งนี่ไฟฉาย เอาไปคนละไฟเลย แน่จริงแน่จริงเดินเข้ามาตรงๆ ใช่เขาเดินเข้ามาตรงๆแล้วเขาก็โดนไม้จริงๆครับทุกคน เอาไงดีเราตั้งไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ อ่ะแน่จริง ไม่แน่จริงนี่หว่าเขาเดินอ้อมอ่ะเสียดายไม่น่าวางไฟฉายอย่างนั้นเลยโอ้ข้ามไปก่อนดีกว่าโอ้ยดีเธอเพ่นดีกว่าเนาะ แหม่พังไม้ทิ้งโอ้โอมีคนหนึ่งโดนแล้วเราต้องเข้าร่วมด้วยช่วยกันไฟฉายคนหนึ่งแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปช่วยส่องอีกแรงหนึ่งเพื่อนมันต้องใช้ไฟฉายสองคนสองคนส่องเข้าไปส่องเข้าไปส่องให้มันตาแตกตาแตกไปแล้วหนึ่งทีโอเคทีนี้รีบวิ่งวิ่งฉีกจากตรงนี้ก่อนไหมเพื่อน ฉีกกันก่อนเถอะ ไฟฉายฉันมีนะอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาฉันมีไฟฉายอย่าทำลายคนนู้นด้วย ตรงนี้มุมมันลำบากแล้วงั้นเราก็ฉีกก่อนดีกว่า โอ้โอไม่นะเขาจะไปเอาคนนู้นอะ เอาไงดีอะ เอาไงดีเพื่อนฮิวกันก่อนแล้วกันนะเพราะดูทรงคนนั้นเขาก็ลุกเองแล้วก็หนีไปแล้วล่ะ โอ้โอเข้ามาเพื่อนเรา วิ่งกันก่อนดีกว่าไหมอะ คิดว่างั้นไหม มาไหมโอ้โออย่างน้อยฮิวนายเสร็จแล้วก็ฮะ what โอเค เราไปฮิว Thief ที่ล้มอยู่ดีกว่านะรีบๆเลย เอาเฮ้ยเพื่อนจะไปไหนอะโอ้โอหลบไปก่อน เพื่อนจะไปไหนเธอไม่น่าปล่อยเลยเพื่อนจริงๆถ้าลุมหัวฮิวกันเมื่อกี้น่าจะมีโอกาสทันอยู่นะ เอาไงดี ยืนมอง Thief คนนั้นเป็นไง หมั่นไส้เหรอใช่เขาหมั่นไส้ค่ะ ฮิวคนนั้นก่อนได้ไหมเพื่อนให้เขาลุกอะโอเคทันเปิดไฟฉายเร็วๆๆโอเคอย่างน้อยไฟฉายมาแล้วนะ เย็บกรีดร้องเข้าไปแล้วก็อุ้มเราแทนซะงั้นโอ้เดี๋ยวตอนนี้มันเหลือแค่หนึ่งเฮ้ยเพื่อนระวัง ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนเพื่อนระวังข้างหลังข้างหลังข้างหลังมาติดข้างหลังมาติดไปแล้วสอง อือฮึ เรียบร้อยค่ะ Thief สองคนล้มไปแล้วเหลืออีกคนที่กำลังปั่นไฟอยู่ คนนึงลุกได้ อีกคนนึงยังลุกไม่ได้แล้ว ตาย เอาไงดีล่ะ แล้วก็โดนนั่งด้วย สงสัยพลังของศาลพิพากษามันจะรุนแรงกว่าพลังของไฟฉายนะคะเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนั้น ว่าแต่แล้วเพื่อน เธออยู่สักไกลเลยนะ วิ่งมาจากฝั่งนู้นมันจะทันไหมเนี่ย เพราะดูทรงโอกาสทันมันยากมากเลยอะแล้วทีนี้ก็มีคนหนึ่งที่ลุกเองไม่ได้แล้วด้วย แล้วเราก็กำลังจะเลยเฟสอะ มีคนหนึ่งลุกมาแล้ว ขอบคุณที่มาช่วยแต่มันโอ้ทันเฟสไม่นะ สอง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 โอ้โหเกือบไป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  ทำไมคนอื่นเขาส่องเก่งจังเลยอะแล้วทำไมทีเราส่องทีไรร่วงทุกที น้อยใจเป็นนะเพื่อน โธ่ทำไมเธอต้องทำอย่างนี้กับเรา โอ้โอโอเค อย่างน้อยๆก็มีคนนึงไปปั่นแล้วนะคะ ส่วนอีกคนนึงก็ล้มอยู่ เขาเหยียบไฟสายทิ้งแฮะ ทำไมทีของเราเธอเมินไปเลยอะ น้อยใจเป็นนะเพื่อน ส่วนอีกคนนึงคือแกเขารออุ้มแน่เลยค่ะ ดูทรงละ เอาไงดีอะเพื่อน อ่ะ สองไฟฉายแล้วแน่จริงหันหน้ามาทางนั้นสิ หันมาจริง โดนไหมอะไม่โดนเหรอ ไม่นะ โอ้โอระวังเพื่อน เขาจะอุ้มตี ตีไม่โดนด้วยประเด็น โอ้โอโอเคตีโดนหนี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 เลยไม่นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ฉันช่วยเลยก็ได้ ไม่ง้อ โอเค อย่างน้อยเขาก็แสบตาได้ อะส่องอีกทีนึง ไม่โดนเหรอ โอเค จุดเลยไหมโอเค จุดแล้วเราก็เห็นสิคะ วิ่งก่อนเลย โอ้หลุมอยู่นี่ด้วย เดี๋ยวบอกเพื่อนด้วยก่อน เหมือนเขาจะไปเอาอีกคนนึงแล้วล่ะค่ะ งั้นเราก็น่าจะสามารถเปิดประตูได้แล้ว เดี๋ยวไปเปิดประตูก่อนแล้วกันนะคะ จะได้นี่ อย่างน้อยๆถ้าเรารีบออกไปเพื่อนก็น่าจะออกหลุมได้อยู่แหละ เพราะว่าตรงที่เพื่อนจูอยู่มันเป็นจุดที่มีหลุมเลยนะ โอ้โอประตูตรงนี้เพิ่งเปิดเองอะ ไม่เป็นไร โอ้โออันนี้น่าจะเป็นแล้วมั้ง เพื่อนล้มไปแล้ว งั้นเราวางไว้หน่อย สวยๆ นี่เป็นไง ไฟฉายเราสวยไหม ของเราเป็นคนเดียวเลยที่มีลายอย่างนี้นะเนี่ย ของเพื่อนเขาเป็นสีขาวหมดเลยอะเท่าที่เราเห็นมา โอ้โออีกคนนึงล้มไปแล้วอะไม่นะ ประตูบานนี้ก็เปิดแล้ว และเขาก็วิ่งไปนู่นแล้ว โอเค งั้นเรารวมพลัง ไปช่วยเพื่อนอีกสองคนกันเถอะ Thief นายก็เป็น Thief ฉันก็เป็น Thief อีกสองคนที่ล้มอยู่ก็เป็น Thief ทุกคนเป็น Thief กันหมดเลยยกเว้นคีแกนะ เอาไงดีจังหวะนี้ เดี๋ยว โอ้โอมาตรงนี้เลยเหรอ ทำไงดีล่ะ เราเป็นคนเดียวที่เฟดท้ายแล้วด้วย เพื่อนไปช่วยคนนู้นก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะคอยถ่วงไว้ให้ สนใจเขาไหมเนี่ย โอ้โอเขาสนใจจริง เฮ้ยอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา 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 ไม่นะ ไม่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 โอ้โห ลาก่อนชีวิตนี้ <sighs> ทำไมคนอื่นเขาส่องแล้วมันตาแตกได้ แต่ทำไมของเราส่องแล้วตาแตกไม่เคยได้เลยอะ น้อยใจ แต่ก็นะ คีแกมาเล่นงานตีเมื่อกี้นี่ หวังน้อยๆคีแกนเขาก็ไปเอาเพื่อนก่อนแล้วนะคะ ถ้าเขากลับมาอุ้มเรานี่คือยังไงเราก็ตายอ่ะ โอ้เพื่อนระวัง โดนไหมเนี่ย โอเค ไฟฉายอย่าเพื่อนระวังนะเพื่อน เขาอุ้มแล้ว ส่องให้ตกได้ไหม ส่องได้ไหม ได้ไหมเนี่ย โอ้มาตรงนี้อ่ะไฟฉายตีไม่โดนด้วย เกือบไป หนีไปเพื่อน เพราะฉันตายแล้ว แล้วมันคือแบบไฟฉายมันเยอะมากถึงขั้นเขาต้องวางเลยฮะ เอาไปไหนอ่ะเพื่อน คือเธอจะไปไล่โจรที่เขากำลังกรีดโวยวายกันอยู่อย่างนั้นเหรอ เออก็ได้นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันขออนุญาตวิ่งไปก่อนแล้วกันนะเพื่อน ไปละอ่ะมีคนนึงนี่นะ เขาใช้ปลอกแขน และอีกคนนึงก็ล้มอยู่ ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวเราฮิวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปช่วย เอ้ยเดี๋ยวเข้ามา นี่อย่าเข้ามานะฉันมีไฟฉาย แล้วไฟฉายเราก็จะหมดแล้วด้วยนี่หว่ารีบฮิวขึ้นก่อนเลย ไปเร็วเราต้องรีบฮิวแล้วก็ไปช่วยเพื่อน รู้สึกว่าคนนั้นยังไม่ตายมั้งคะ ถ้าจะไม่ผิดอะมีแค่เราคนเดียวที่กำลังจะตายแล้ว มาเร็วเพื่อน เร็วเร็วเร็วเราต้องไปรีบช่วยเพื่อนเนาะ เป็นโจรต้องไม่ทิ้งกัน ใช่หรือเปล่านะ แต่ก็ช่างมันเถอะ มาขนาดนี้แล้ว ฮิวเร็วเร็วเร็วไฟฉายมาแล้ว คีแกนเป็นไงบ้าง แสบตาบ้างไหมเนี่ย เอาล่ะ ได้เวลาออกโรง ได้เวลาไปช่วย เปิดไฟฉาย เอากันคนละกระบอกเลย อีกคนนึงเหมือนจะหมดแล้วล่ะ โดนไหมโดนไหม มา ไฟฉายกันคราวนี้มันต้องให้แสบตากันบ้างแหละ แสบตาไหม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  โอเค ทำไมฉันอีกแล้วล่ะ เอาไฟฉายหมดแล้วเหรอ เอาแสบตาไหม ไม่แสบเหรอ ไม่แสบจริงจังนะ โอเค เราหมดอาวุธแล้ว งั้นเราก็ไปดีกว่า กิ๊กก่อนไป แล้วเพื่อนอีกสองคนล่ะ เฮ้ยไม่ออกกันเหรอ อีกคนนึงยังเจ็บอยู่ด้วยเนี่ย ปัญหา โอเคเขาออกได้แล้ว แล้วอีกคนนึงล่ะ ไฟฉายมีอยู่ เอาเล่นไหมเพื่อน คีแกนไม่ถูกใจโจรนะ เนี่ยเสมียนอยากจะกระทืบโจร แต่โจรนั้นมันกวนตีนยิ่งกว่า คีแกนบอกอย่านะ อย่าให้กระทืบโดน หุยเอาไงดี เอายังกระทืบไม่โดนอีกเหรอ อ่ะวันนี้จะโดนไหมเนี่ย ตี อันนี้คือตีเล่นใช่ไหมคีแกน ดูทรงน่าจะตีเล่นแล้วล่ะ ไม่โดน แล้วก็ไม่โดน คืออย่างที่บอกนะคะว่าร่างแสดงของคีแกนนี่มันตียากจริงๆอะเอายังไงก็ช่างมันเถอะค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วกันนะคะ คลิปหน้าจะเป็นยังไงงั้นก็ต้องรอติดตามชมกันได้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself.